ย้ำนะครับว่าเยียวยารอบใหม่ มาตรา สามสิบสาม สองพันห้าร้อย บาท สามเก้าสี่ศูนย์ ห้าพัน บาทนะครับ เงินจะโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับ เงินโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เท่านั้นทำไมถึงโอนให้ผ่านพร้อมเพย์เงินนี้ไม่ใช่เงินของประกันสังคมนะครับเป็นเงินจากเงินกู้จากทางรัฐบาลมิฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขเป็นของประกันสังคมก็จริงแต่รูปแบบวิธีการต้องมาจากทางรัฐบาลและกระทรวงการคลังจึงต้องเป็นการโอนผ่านพร้อมเพย์และเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ใครยังไม่ผูกกับบัตรประชาชนไปผูกนะครับเยียวยาสิบจังหวัดเก้าประเภทกลุ่มงานนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ประกันสังคมหลายคนเข้าไปตรวจสอบสถานะแล้วกำลังมึนงงว่าสถานะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแน่นอนครับเพราะประกันสังคมบอกแล้วนะครับว่าใครที่ไปเช็คในเว็บไซต์ ยังไม่เสถียรนะครับต้องรอเขาอัปเดตข้อมูลก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับข้อมูลดังกล่าว มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการจ่ายเงินมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนอนอยู่บ้านนะครับ สิบ จังหวัดนี้คุณได้เยียวยาครับเพราะว่าชื่ออยู่ในระบบอยู่แล้วครับ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขาดส่งเกิน สาม เดือนต้องขอแสดงความเสียใจนะครับไม่ได้ครับ มิฉะนั้นแล้วความหวังก็เลยไปอยู่ที่มาตรา สี่สิบ นะครับหรือว่ามาตรา สี่สิบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนใน สิบ จังหวัดพ่อค้าแม่ค้าคนทั่วไปเนี่ยไปลงทะเบียนนะครับเพื่อจะอยู่ในมาตรา สี่สิบ นะครับจะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ไปลงทะเบียนง่ายๆนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น บิ๊กซี ธกส หรือว่าเว็บของประกันสังคมก็ได้ย้ำว่าไม่ต้องไปประกันสังคมนะครับเพราะว่าเราก็กังวลกับโควิดเขาก็กังวลกับโควิดมิฉะนั้นแล้วลงเซเว่นง่ายกว่าครับแล้วคนกลุ่มนี้วันที่ ยี่สิบ วันอังคารที่ ยี่สิบ นะครับทางกระทรวงแรงงานจะนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเคาะว่าหลักเกณฑ์ของมาตรา สี่สิบ ที่จะใช้ในการเยียวยาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ย ภูมิลำเนาบัตรประชาชน อยู่ต่างจังหวัดแต่มาทำงานในกรุงเทพกลุ่มนี้จะได้ไหมหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่ไปทำงานในสิบจังหวัดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้จะได้ไหม และบางคนพอผลปรากฏว่ามีมาตรการปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นในกรุงเทพคนก็เลยออกต่างจังหวัดทีนี้พอออกต่างจังหวัดเสร็จปั๊บเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าสิบจังหวัดที่มาทำงานแต่ว่าตอนนี้กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปลงทะเบียนในระบบประกันสังคมของจังหวัดนั้นเนี่ยจะได้ไหม มิฉะนั้นแล้วมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นคนระบบใหม่นะครับที่ลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง สามสิบ กรกฎาคมนะครับครม.จะเคาะอีกทีวันที่ ยี่สิบ นะครับ แนวโน้มก็อยากจะให้ได้ทุกคนนะครับ ส่วนเงินเนี่ยโอนให้เมื่อไหร่หลัง ยี่สิบสาม แต่ว่าอาจจะเลทกว่านั้นนะครับ
สำหรับวิธีสมัครประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้โดยไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคม โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ให้เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือสแกน คิว อาร์ Code ในรูปในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในการสมัครประกันสังคมแบบออนไลน์ วิธีนี้จำเป็นต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของเราในการลงทะเบียนด้วยนะคะ สอง ให้ป้อนข้อมูลเบื้องต้นเพื่อตรวจสอบว่าได้ลงทะเบียนในระบบประกันสังคมอยู่แล้วหรือไม่ เช่น ต้องมีอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีเป็นต้น โดยป้อนเลขบัตรประจำตัวประชาชน ป้อนเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน ป้อนคำนำหน้า ป้อนชื่อนามสกุล ป้อนวันเดือนปีเกิด และกรอกอีเมล เมื่อป้อนข้อมูลครบแล้ว ให้กดปุ่มตรวจสอบ สาม ป้อนข้อมูลในการติดต่อและที่อยู่ในปัจจุบัน โดยกรอกที่อยู่ในปัจจุบันและเบอร์โทรศัพท์มือถือ สี่ ให้ป้อนรายละเอียดอื่นๆ โดยจะมีการให้เลือกกลุ่มอาชีพที่ท่านทำงานอยู่ รายได้ต่อเดือน จำนวนรายได้ที่ได้รับในแต่ละเดือนและสภาพร่างกาย ปกติหรือพิการ ห้า เลือกรูปแบบเงินสมทบ สำนักงานประกันสังคมได้ออกรูปแบบการจ่ายเงินสมทบออกเป็น สาม แบบ โดยใช้สิทธิ์แตกต่างกัน หนึ่ง จ่ายเงินสมทบเดือนละ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน สอง จ่ายเงินสมทบเดือนละ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และ สาม จ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาทต่อเดือน โดยจะมีสิทธิ์ที่ได้รับแตกต่างกัน หก ให้ตอบข้อมูลว่าท่านเป็นข้าราชการบำเหน็จบำนาญหรือไม่ แล้วกดปุ่มลงทะเบียน และขั้นตอนที่ เจ็ด รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัคร เมื่อท่านได้รับข้อความหรือหน้าจอขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สำนักงานประกันสังคมจะได้รับข้อมูลในการสมัครผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ ของท่านเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ความเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สี่สิบ จะสมบูรณ์แบบ ก็ต่อเมื่อท่านได้ชำระเงินสมทบ ซึ่งสามารถชำระได้ที่ หน่วยบริการที่เป็นตัวแทนของสำนักงานประกันสังคม ข้อแนะนำนะคะ หากท่านใช้วิธีในการสมัครประกันสังคมแบบออนไลน์ สามารถจ่ายค่าสมัครที่เซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ที่สุดได้เลย แปด ให้จ่ายค่าลงทะเบียน โดยท่านสามารถชำระค่าลงทะเบียนได้ที่ธนาคารที่รับบริการชำระค่าลงทะเบียนดังนี้ หนึ่ง ธนาคารกรุงเทพ สอง ธนาคารกรุงศรี สาม ธนาคารธกส สี่ เซเว่น ห้า โลตัส หก บิ๊กซี เจ็ด ตู้บุญเติม แปด แทนเพย์ เก้า ช้อปปี้เพย์ และ สิบ จุดบริการที่มีสัญลักษณ์ และ เก้า ให้เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเราสมัครประกันสังคมออนไลน์แล้ว เราจะต้องไปชำระเงินและต้องเก็บหลักฐานในการชำระเงินไว้ให้ดีๆ เพราะสิทธิ์จะเริ่มนับตั้งแต่เวลาที่เราชำระเงินเป็นต้นไป เมื่อเราทำการสมัครประกันสังคมในมาตรา สี่สิบ เรียบร้อยแล้ว เตรียมรับโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากทางรัฐบาลได้เลยนะคะ แต่วันและเวลาในการโอนเงิน ต้องรอทางรัฐบาลออกมาชี้แจงอีกที หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการมสามสิบสามเรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ